ยนเนาะกำลังเขียนใช่เจ้าหมู่คือนั่งห้องเจ้าคือบ่นั่งห้องค่ะ
เลิกดิ
เอาหมู่คือเขียนอยู่สะดุ
โมเขียนยังบ่แล้ว
เจ้าเขียนแล้วแหละแม่นบ่ ให้เข้ามาในดู โอ้ เอาเขียนยังบ่แล้ว ป้านักเรียนบ้านเฮาปีนี้ก็หลายพอสมควรเนาะอาจารย์เนาะ ประมาณเท่าไหร่นี่ ประมาณจะคน
ทันมาเบิดก็จะเข้า200พุ่นแหละ
แต่ว่าในตอนนี้ฮอดบ่200บ่ฮอดบ่
ประมาณ150
นั้น150คือหลายเนาะ เฮ้ยน้องเซยสบายดี
สบายดี
เอ้าหลานสาวน้องนี่ก็สบายดีลูกสบายดีก่อน อ่อนใจเข้าโรงเรียน
มาพาน้องมาซื้อขนมบัดอ้ายไปเมื่อน้ำหนามึงเนี่ยไปเมื่อ
น้องบ่ได้เข้าบ่ค่ะน้องนะ
บ่แล้วบ่อยากเข้า ว่าแม่เพิ่นว่าไปอยากไปผากอยู่น้ำน้องน้ำผิงพุ่นแหละ บ่ส่งที่อยู่ดอกคนน่ะเบิ่งส่ง
ให้นึ่งแน่ให้นึ่งแน่ เออ แข่งกันลูก เนาะ เปิดกล้องมาให้พี่น้องเลยลมห้วยห้วยมามื้อนี้เนาะ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุสุสุคนเด้อกายินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมื้อนี้ทางสบุญเนาะก็ได้เข้ามา หาหลานสาวพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ที่โรงเรียนอยู่บ้านเฮาของเฮานี่แหละเนาะโดยก็มีทาง พี่ใจะดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้มาถามเรื่องเด็กน้อยในโรงเรียนบ้านของเฮานี่มีจักคนเด้เพิ่นน่ะเนาะโดยมื้อนี้ทางเฮาก็ได้โอกาส มาถามรายละเอียดก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยรู้ว่าพี่เพิ่น ให้ถามแบบจังไดเนาะโดยโอ้ทางหลานสาว อารมณ์ห่วยห่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องน้ำทรายก็เขาว่าเลิกดิดเนาะตอนนี้ โอ้ สิมีของปลูกของพังเนาะ ช่วงนี้สิเป็นนักเรียนเลิกดิ้นพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วหลานสาวบัดนี้ อยู่กลุ่มใดเด้เนาะ มาเข้าโรงเรียนคือกันบ่เจ้ากะ <laughs> โอ้ยอย่ามาเข้าโรงเรียน โอ้ลูกเข้าโรงเรียน โอ้ หลานสาวใช่มาเข้าโรงเรียนบ่ลูก
เลิกดิ
ฮะ
เลิกแล้ว
สบายดีก่อน
สบายดี
โอ้ใช่ห้องเจ้าห้องใด
ทางป.4
ห้องป.4ปิดไมค์ด้วยค่ะ อ๋อให้พาไปเบิ่งดูห้องเรียนเจ้า น้องลำทรายเพื่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ห้องป.4ปีนี้ โอ้ ในห้องเจ้ามีจักคนลูก เอ้า บ่จักก่อนว่าเจ้าของมีจักคนบาดนี้ สบายดีนักเรียน โอ้โห สบายดีเด้อนักเรียน โอ้ ขออนุญาตเนาะ ค่ะ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดหยังสะลูกนะ สบายดีอาจารย์ <laughs> อาจารย์บ่ได้ยิน กำลังโชว์เลย นี่ว่าห้องเจ้านะ ใช่ห้อง ป.5 สะลูก โอ้ ประตูติตึม โอ้ นักเรียนเนาะ กำลังเขียน ใช่เจ้าหมู่คือนั่งห้อง เจ้าคือบ่นั่งห้องค่ะ
เลิกดิ
เอาหมู่คือเขียนอยู่สะลูก
หมู่เขียนยังบ่แล้ว
เจ้าเขียนแล้วแหละ แม่นบ่ ใช่เจ้านั่งโต๊ะอะไร พี่ มาเข้ามาในดู โอ้ เอา เขียนยังบ่แล้ว สบายดีเด้อนักเรียนเด้อ โห ทางอาจารย์กำลังไง อย่าเฮ็ดหน้าเคร่งหลาย อย่าลูกศิษย์นั่น ไปลูก ไปพาป้าเลาะเบิ่งดูป้า เอ้ย เดี๋ยวเลาะไปทางพุ่นป้า หาอาจารย์ครูคนคำ บ่ต้องนั่งประตูตีเด้อ สบายดีนักเรียน สบายดีลูก หนุ่มมือได้สบายดีอะ คือบ่ใส่ชุดนักเรียน บ่มีบ่
มี บ่อยากใส่
มีอยู่บ่อยากใส่ ย่านเปื้อนบ่ เอ้า บาดนี้ ประตูปิดแล้วเจ้าของแล้วบาดนี้ ป้า ป้า พอดีทางป้ามีหาอาจารย์เนาะ โอ้ ห้องหยังสะลูกตัวนี้
ห้อง ป.3
ห้อง ป.3 บ่นี่ สบายดีนักเรียน โอ้ หุ่นเอ้ยนิว โอ้ ผ่านห้องนี่ เด้อ หลานสาวข่อย สบายดีล่ะ
สบายดี
ซิม น้องนิว สบายดี น้องนิวอยู่ห้อง ป.3 อยู่ลูก กำลังเฮ็ดหยังนี่ เขียนหนังสือ เฮียนวิชาหยังลูกมื้อนี้
วิชาภาษาลาว
วิชาภาษาลาว เฮ้ย ฮ้องเพลงเก่งนำนี่ น้องนิวฮ้องเพลงเป็นบ่ บ่เป็น ไผอยากเห็นน้ำชายฮ้องเพลงยกมือขึ้นดู <laughs> น้ำชายย่างหนีเลย <laughs> มีเบิดคู่คนนะ ชี้มือขึ้น ถ้าว่าสาวบุญมีรางวัลมาแจกนี่ สิมีไผฮ้องเพลงให้ฟังอยู่บ่ น้องนิวฮู้บ่ ในห้องจะมีนักเรียนจักคนลูก มีจักคน เออ บังบูซับ บ่ คือช่วยกัน โอ้ ไผเต้นเก่งในห้องนี่ ไผแอวดีสุด บ่มีเลย โอ้ น้องซิมนะ แอวดีนี่ คือเห็นเต้นกับน้องเชออยู่ ใช่น้องเชอไปลงบ่ใช่ลูกวันนี้ ไปลง บ่ลง น้ำชายอย่างนี้เลย โอ้ ต้องสบายดีลูก
สบายดี
<laughs> โอ้ นักเรียนเนาะ กำลังเลิกดิ้นเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สิไปหาทางอาจารย์ใหญ่เพิ่นก่อน โอ้ สบายดีนักเรียน โอ้ เนาะ กำลัง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ไป สิไปหาทางอาจารย์เพิ่นก่อนว่าลูกศิษย์เพิ่นมีจักคนเด้ รวมทั้งหมดปีนี้รวมยอดเนาะ เมื่อไรหล่อนที่ว่าเห็นรบธงชาติโด เมื่อเช้านี่บ่ มื้อนี้ โอ้ คุณอาจารย์กำลังกินข้าว เนาะ ซุ่มแซวกัน เอาพูดกับมาเข้าโรงเรียนบ่นะ <laughs> โดย สบายดีเด้อ ทางอาจารย์เพิ่น
บ่ได้กินข้าวเช้า
โอ้ โดย ได้กินข้าวเช้ากับหยังเนาะนี่
อาหารบ้านๆ หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มจ้ำแจ่ว ส้มผัก ห่วย คักได้ตัวนี้เนาะ มีป่นกบแล้วแม่นี่ ห่วย เอาลาบซี้นมาแลกก็ยังบ่เอาได้ มีป่นกบกับหน่อไม้ต้มนี่
ลืมมันเนี่ย
โอ้ย บ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้เนาะ กินเสียบลืม
ป้า นักเรียนบ้านเฮาปีนี้ก็หลายพอสมควรเนาะอาจารย์เนาะ
หลายอยู่
ประมาณเท่าไหร่นี่ ประมาณจักคน
คันมาเบิดก็สิเข้า 200 พุ่นแหละ
แต่ว่าในตอนนี้ฮอดบ่ 200 บ่ฮอดบ่
ประมาณ 150
นั่น 150 คือหลายเนาะ
หลายอยู่ มันหนัก
โอ้
มาบ่ทันครบปานใด
ยังบ่ครบ เพราะว่ายังหัวปีอยู่ อ๋อ
หลายเติบอยู่ สมนิดหน่อยนั่นน่ะ
เนาะ
คันผู้ใหญ่ยังบ่ได้น่ะ
<laughs> โอ้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ส่ำนี้ก็ 100 เกือบ 200
ใจก็อยู่
ทยอยมาอยู่คุมื้อ มื้อหามื้อสิ เปิดเทอมใหม่เด้
เปิดเทอมใหม่ พงที่ผู้ปกครองยังยากลูก ยากแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ดำไฮ่ดำนาแบบ ยามปลาในตอนนี้ยังบ่ ยันปลาเน่าบ่มา เพราะว่าลูกพาเต้ามาเข้าโรงเรียนซ้ำ
มันนำพ่อนำแม่ก็มี มีผู้มาส่ง เพราะว่าลูกยังน้อย
โดย แต่ในมื้อนี่นักเรียนเฮาสิออกกีฬามื้อวันที่ วันใด
กีฬา
จะเตะบานเตะหยังนี่
กีฬานี่สิแม่นตอนแลงวันอังคาร
ตอนแลงวันอังคาร
นั่นแหละ
โดย และโรงเรียนบ้านของเฮานี่ ตอนนี้ทางอาจารย์นี่แบบว่าขาดหลักๆ นี่คือหยังอาจารย์ โดยแบบว่าต้องการให้ลูกศิษย์นี่นะ <laughs> คือพร้อมเพรียงแล้วบ่
โอ้ บ่ทันพร้อมแล้ว พร้อมนี่เนาะ เพิ่นว่า
ชุดกีฬาเนาะ ชุดกีฬา หมากของหลิ้นเนาะ ว่าจังได๋เนาะ
พวกหมากบานบ่ หมากต้อบ่
กีฬา
ของเด็กน้อยเป็นไปได้ก็ให้มีอยู่
ของหลิ้น พอได้ยั่ว พอได้ยั่วเด็กน้อยเนาะ
บ่ได้จูงใจให้เด็ก
อยากให้เด็กน้อยอยากเข้าโรงเรียนแน่เนาะ
บักตะลุตะลี
น้อยเขาหลิ้นกีฬาบ่ได้ หลิ้นหยังบ่ได้ก็ของเด็กน้อยนี่
โอ้ โดย
คือบ่อนเจ้าไปฝากลูกนั่นแหละ มันมีบักตะลุตะหยัง
สิมียั่วให้เด็กน้อยอยากเข้าโรงเรียนเห็นเนาะ ยังขาดตัวแบบนี้บ้านเฮา
ได้ตอนนั้นแหละ พอได้อยู่จูงใจนี่ ก็มันเครื่องกีฬาก็มันมีผู้ฝึกก็ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เต็มที่นั่นก็ได้
โดย กะมีทั้งพี่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศอะ เพิ่นให้เข้ามาถามลูกศิษย์บ้านเฮาอยู่มีเท่าไหร่เด้เพิ่นน่ะ แต่ว่าทางพี่เพิ่นสิซอยแบบใดมา เฮากะสิเป็นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำบ่ หรือว่าข้าวต้มขนมบ่ ยังบ่ฮู้ ถ้ามีกะสิแจ้งทางอาจารย์อีกเทื่อนึง โดย ให้มาถามทางลูกศิษย์บ้านเฮานี่มีเท่าไหร่เนาะ จำนวนคน ให้
180 ไปก่อนเนาะ
บ่
180 คนนะ
180
เผื่อเนาะ
เผื่อไว้
มันก็ 105 ปลายๆ นะ
ตีไป 180
มันมาเพิ่ม คู่มื้อคนก็หากมาเนี่ยนะ
โอ้ โอ้ย
มานำคู่มื้อ เปิดเทอมมาก็ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ
เป็นในหลานสาวเรื่องการเรียนดีอยู่บ่
หลานสาวอยู่ห้อง ได้ถาม
กูเรื่อง
โอ้ เรื่องการเรียนมันเป็นจังใด หลานสาวโตนดินอยู่บ่
บ่ ผ่านมาปีแล้ว
บ่ลูก
เนี่ย ในครูเก่าคอมเมนต์เบิ่งให้เพิ่นดอก
เป็นจังใดที่ผ่านมา โตนห้องอยู่บ่
กลางบ่ บ่ได้โตนห้อง
เออ
โตนห้อง คุณสมบัติดี มารยาทดี
โอ้ ผ่านเนาะ
มาโรงเรียนคู่มื้อ
มาโรงเรียนคู่มื้อ
คันสิขาดแน่ก็มื้อมีบุญมีดอกนะ
<laughs>
คันสิว่าคันขาดเล่ากะสิบุญนั่นเนาะ
มายืนพี่ลูก
คดีกะเล่าแน่
เออ
ข้าหมู่ฝึก
ไป
ข้าหมู่ฝึก
กีฬา แล้วก็วรรณคดีก็มีแต่ลาวและพาเฮ็ด เพราะว่าเรามีความสามารถกว่าหมู่เด้
โดย
เลยมีแต่นำชายพาหมู่
หรือว่ามี
กีฬา ฮ้องเพลง แอบฟ้อน
โอ้ จะพูดไปไหน
<laughs> เออ
มันจะรู้ก็ได้เนาะใช่
โดย
เรามีความสามารถกล้าแสดงออกในหมู่ หมู่กาบัดไปบุญไปชินก็มีอยู่ความสามารถเนาะบัดมาโรงเรียนหมู่มีความสามารถ้ที่กล้าเว้า
โอ โดย
กล้าแสดงออกได้มีหมู่หลายๆแล้วก็บ่อาย
อันนี้ก็ได้โอกาสได้ลงมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเฮาก็มีทั้งพี่เพิ่นอยู่ทั้งต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นให้เข้าลงมาเบิ่ง หรือว่าทั้ง
ปีนี้ขึ้นห้องป.4 ตั้งใจเรียนเด้อ
ครูใจดีอยู่บ่ลูก ใจดี <laughs> บ่ใจดีก็เราอยู่ข้างในอะเนาะ
ดีว่าเพิ่นให้
<laughs> ถึงว่าแสแล้วเนาะ ใจดีอาจารย์ครูนี่ถ้าว่าใจบ่ดีเพิ่นมาสอนเด็กๆบ่ได้ดอกโอ้แต่ละคนเนาะความดื้อของคน
ตีเราเนาะไม่ตีพวกคน
<laughs> ความดื้อของคนเนาะ อาจารย์บ้านเฮานี่มีจักคน
หก
หกคนคือบ้านเดียวกันเบิดบ่ อ๋อ
พวกประวานพวกนึงอาจารย์เริ่มนะ
ออกปสี่นี่เนาะ
แต่ว่าจะมาประจำการอยู่นี้
โดย ป้าสั้นให้ทั้งคนกินข้าวกินน้ำพักผ่อนเดี๋ยวไปเยี่ยมทั้งคนขายก็ต้องขนมเบิ่งก่อนลูกปะโดย <laughs> สบายดีเด้อขอบคุณขอบใจค่ะมีอย่างเพิ่มเติมหน่อยสิแจ้งบอกอีกเทื่อหนึงเด้อโดย อ่ะ
มาสนับสนุนแน่
โดยโอ้ ไป เออ นักเรียนมาดิอยู่พี่นี่ว่าเข้าโรงเรียนน้ำว่าทางนี้ก็สบายดีเด้อเนาะโดย
นั่งที่เด็ก
มาเข้าโรงเรียนเลย
ให้นั่งเข่าว่าบ่ให้เมื่อ
สวัสดี ลูกสาวบุญมาบ้านเฮา
อวยใช้ได้ลูกอวยใช้ป้ามึงว่า
ใส่โทน สบายดีนะลูก
สบายเด้สบายดีป้าแม่
สบายดีนะไหม เอ
ไปเยี่ยมกัน
อ จะอยู่ห้องไหนปีนี้ลูก
บอกแม่บอกป้าแม่ปหนึ่ง
ฮะ ห้องปหนึ่งบ่
ปหนึ่งใช่ไหมวะ
แบบว่ายังแบบยังบ่เคยกับเป็นได้มานั่งเผาเนาะ
มาสี่หามื้อแล้วหาบ่ให้เมื่อได้ ยังให้เข้าอยู่ยังบ่ลืมหมู่
น้องพิงหันต้องได้ไปป้าไว้รถนะครูเพิ่นมวยเผาอะนะ
นะ
โดย
ว่าสิให้แม่แม่นอยากเอาไปอยู่
โดยป้าสันมาเยี่ยมทั้งพี่ก่อนพี่ป้าตู
ฝากน้องมาสิเอามา
เฮ้ยน้องเซอสบายดี
สบายดี
เอ้าหลานสาวทั้งนี้ก็สบายดีลูกสบายดีก่อน อ่อนใจเข้าโรงเรียน
มาพาน้องมาซื้อขนมบัดอ้ายไปสิเมื่อน้ำหนามึงแน่ไปเมื่อเพิ่นว่าสิฮอด
น้องไม่ได้เข้าว่าแท้น้องนะ
บ่แล้วบ่อยากเข้า ว่าแม่เพิ่นว่าไปอยากไปฝากอยู่น้ำน้องน้ำผิงเพิ่นแหละ บ่ส่งสิอยู่ดอกเพิ่นว่าเบิ่งส่งก็แม่นสิปะได้
ซื้อยังลูกซื้อยัง
อ้ายก็สิเมื่อน้ำบาดเนี่ยเพิ่นบ่ทันได้เลิกเลยโดย
เป็นยังบ่ทันเลิก
บ่ทันได้เลิก
โอ้
เลิกเฮาอยากเมื่อ
บ่ทันเลิกก็อยากเมื่อ
บ่ทันได้เลิกก็อยากเมื่อ
เข้าอีกวันนึงเข้าอีกวันนึงก่อน
เข้าอีกบาดนี้เพิ่นก็เลิก
นะ
อันนี้ยังแตกได้บ่เข้าเลย
โอ้ อ่ะทางนี้เนาะก็ต้มขนม สิเบิดแล้ววันนี้ทางอาจารย์เพิ่นมาขายห่อเท่าไหร่อันนี้แบบนี้ ฝนตกเนาะ โดย
หลายก็ขึ้นไปหลาย มึงแน่ไปซื้อมาแล้ว
เอาอันใดนี่แหละ สิซื้อซอย 100,000 แต่ฮู้ว่าคู่บ่คู่ก็บ่ฮู้ ไอ้น้ำให้แน่แจกอันไหนลูกหลานนี่ ซื้อซอย 100,000 ให้น้ำใช้อะลูกอะ พ่อกะเดี๋ยวมื้อใหม่เอาไว้มีโอกาสหน้า มื้อนี้ได้โอกาสลงมาเยี่ยมมายามอยู่
ห่อ 2,000 2,000 หมด
เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวพวกบุตรอ่ะ แล้วก็นับใส่ถุงยาง แล้วก็ยายหมู่กินนำกันเด้อลูกเด้อ บ่ทั่วกับก้อนหนึ่งแบ่งครึ่ง <laughs> ฮัก
ก้อน เอาใส่ถุงนี่สอง
ให้แม่โยนับลูก แม่โยนับ เจ้าเอาเงินเนี่ย ซื้อซอยแม่โย แม่เอต้า
เลือกเอาตัวไหนตัวไหนแน่นะ อันนี้บ่
เอารถแม่โยนับใส่รถ นั่นเด็กน้อยเคยมากินแหละ พอได้ยั่วลูกหลานบ่ไห้บ่ฮ้องเนาะ
ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เอาดีเลย ลูกทุนเจ้าอะไร
เอาห่อ มันมีห่อ 2,000 เนาะ
ห่อ 2,000 กะ 100,000 กะ 50 ห่อ เจ้าก็นับรถนะ 50 ห่อ
เอาได้ไหม
ถ้าห่อ 2,000 เบิด
ห่อ 2,000 เบิด
โดย แล้วก็นับ 50 ห่อ 2,000 เนาะ 100,000 ให้แม่ เจ้าสิเอาหยังก็อย่า แต่ว่านับให้มัน 50 ห่อนะ แล้วบุญแล้วดุ บ่เอาบ่ สุดแล้วแต่เจ้า ยายชูหมูกินเด้อลูกเด้อ นี่เด้อ ยายลูกให้หลาน ซื้อซอยต่างอุดหนุนเลย
จะได้ลงทุนกับทุนหลายไปซื้อขนมร้านหนึ่งนะ แค่น้อยเดียว
ล้านหนึ่งไว้เท่านี้บ่
อ้าว เท่านี้นะมันหมด อ๋อ ซื้อมาแล้วก็
พอได้ยั่วลูกหลานเนาะ โดย
ใช่ ใช่
ใช้บาทนี่
นับแล้วบ่ ตัวดำๆ นะ ตัวนับแล้วบ่
ใส่ห่อลูกนับมึงดูหา
นับมาถุงตัวใหม่แล้วนะ เด้อ นับเด้อ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้
ห้าห่อ
หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ได้ 20
20 แล้ว ใส่รถนี่มันฮ้อน 30
22 23 24
แม่โยสิให้จังมาเหมาเรานี่
27 28 29
29 แล้ว
เอา
เอาแล้วลูก
เจ้านั่นจ้ะ
30
เอาอีบ่ 31 32 33
บ่มีทั่วไป มีทุกคน
นี่เอาบ่
โดย
36 37
อ่ะ เอา
37
อ่ะ 48 48
9 ห้า พอดี 50 เออ อันนี้ถุงละพันเด้
เออ
2,000 ตรงนั้น
พอดีบ่ พอดีบ่ โอเค ไปลูกนี่ให้อันเอ้ยออน ให้น้องออนแน่ แล้วก็ไปให้หมู่นะ ให้น้องเซอร์นะลูก ไปยาย บ่ทั่วกันแบ่งกันกินเด้อ มื้อนี้เด้อ โดย ไป โอ้ มาอุดหนุนซอย นี่แบ่งให้ลูกหลาน ผู้ลูกหลานตู้โห แล้วแบ่งให้หมู่ก็ลืมเจ้าของแพงนะ <laughs> เลย แบ่งกันลูก แบ่งปันกันเนาะ เอาแม่หำ นี่นี่ ให้หนึ่งแน่ ให้หนึ่งแน่ เออ แบ่งกันลูก ไปเนาะ ดีทางสบุญก็ได้โอกาสลงมา พ่อพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ทั่วบ่ถึงลูกหลานมื้อนี้ มื้อหน้ามื้อใน เออ ซ้ายเอาให้ครูได้ดูทางนี้ อ่ะ เอา อ่ะ ไปซั่นสิได้กลับป้าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ โดย ฮะ กลับป้าเด้อนักเรียนเด้อ โดย อ่ะ สบายดีแน่ เดี๋ยวสาวช่วงมาใหม่เด้อ ว่าจักมื้อ ใครมีความสามารถฮ้องเพลงเป็น เต้นเป็น สิมีของมาแจก ใครเต้นเป็นฮ้องเพลงเป็นนำนี่ เงียบจิบเลย บุยไป <laughs> ย่านบ่แพ้หลานสาวข่อยอยู่นี่ โอ้ อ่ะลูกไป เออ ผู้ใดละยายให้หนูอันน้องกินนำแน่ เอาแม่ละ แม่หามาเนี่ยขนมเอ้ยชายนี่ ไปเนาะ ไป เรียนเอ้ยชายยาย เออ ซื้อซอยเพิ่น พ่อพี่น้อง เพิ่นขายอยู่โรงเรียนนี่แหละเนาะ ให้น้องน้ำทราย แจกยายเนาะ และถ้ามีก่อน แบ่งลูก แบ่งให้น้องในทางดังอ่ะลูกละ เฮ้ย แบ่งกัน แบ่งกัน
เอาถุงสีเขียว ได้ถุงอันนี้
<laughs> เป็นลาว เป็นลาวมหาลัยเลย เนี่ย น้องชายนี่ เนาะ แบ่งกัน บัดดูให้น้องนำ นี่ ให้น้องดังแน่นี่ เนาะ อาจสิบ่ทั่วเถิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวใดสองถุงก็แบ่งให้อ้าย แบ่งอันปันกันลูก โต วันนี้ก็อาจสิบ่ทั่วเถิง เดี๋ยวจักมื้อสาวบุญสิลงมาใหม่เด้อ เงียบจิ๊บ <laughs> โอ้ ลูก สิก ปันกัน สิกได้บ่ ใครมีสามคนนี่ไปแบ่งกันลูก ไปแบ่งกันเด้อ ชุมเจ้าจักคนหมู่ สามคน สามคนนะลูกเด้อ นี่ให้ไอ้ภูมินี่ สามคน นี่ให้ไอ้ซิงนำแน่นี่ โอเค เนาะ ลูกเต้า ลูกหลาน พ่อพี่น้องเอ้ย ฮะ
ตัวนี้จะนุ่มมาให้จะไปเอาให้เอื้อยตาย
ให้ไผ
เอื้อยตาย
โอ้ ขอขนมให้เอื้อยตาย อ่ะ ให้เอื้อยชายเอาให้ลูก อ่ะ เอื้อยชายกับ ไอ้ชายกับเก็บไว้ของเจ้าพร้อมเนาะ โอ้ ยังนะ มีบ่ ไปซั่น โอ้ ถือไว้ลูก โอเค ป้าผัวเนาะ กะยังบ่ทั่วบ่เถิงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย นี่คือเงินของสาวบุญออกเอง แล้วกะให้ลูกหลานพอดี ขนมทั้งอาจารย์เพิ่นขายอยู่หั่นกะเบิดพอดี นี่ยังหลายคนอยู่ที่ยังบ่ได้ โอเคเนาะ ซั่น บาดนี้ ให้มีสามคนน่ะ ให้กันแล้วกะไปแบ่งกันสุดท้ายบาดนี้เด้อลูกเด้อ แบ่งปันกัน แบ่งปันกัน ไป มา ใช้ผู้แจกบาดนี้ เอ้า <laughs> ผู้แจกบ่ได้กินบาดนี้ ตาย หลานสาวข่อยแยกกันผู้ โอ้ นักเรียนถ้าอยากกินอีกสบายดีก่อน ซั่น บาดนี้สบายดีก่อนลูก บ๊ายบายดู บ๊ายบายดู บ๊ายบาย โดย เนาะ น้ำทราย เดี๋ยวป้าสิให้ไปซื้อใหม่นะลูกเด้อ โดย เดี๋ยวน้ำทรายจะเอาเงินไปซื้อเอาใหม่ น้ำทรายบ่แต่ยายหมู่รถ เจ้าของบ่ได้กิน โดย ไปป้าไปเวียกก่อนบาดนี้เนาะ อันนี้ไปถิ่มขยะลูก อ่ะ มาใหม่ป้ามาบาดนี้ โดย ป้าบ๊ายบายนักเรียน ซื้อใหม่มาใหม่เด้อ โดย ไปเนาะ ไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ทางสาวบุญได้ลงมาถามเรื่องนักเรียนว่ามีจักคน ประมาณ 180 ปกติประมาณ 200 ปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้หั่นนักเรียนกะหาสิเปิดเทอมใหม่ กะยังบ่หลวงบ่หลายปานใดเนาะ 100 ปลาย หรือว่า 180 แบบตีเผื่อไว้เนาะ โดย ตอนสาวบุญยังเป็นสาวๆก็แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ลองเต้นมึงดูลูก อ่ะ ลองเต้นมึงดู ลองดูฮะ ป้าจนสิ้นผู้บ่าวมาเห็นเบิดแล้วนี่ <laughs> เต้นแบบไรนี่คือมีสามมุม เออ เฮ้ย โอ้ ยังลิ้นหมากนี่หุบปากไว้บ่ มวยปากบ่ มวยเห็นแข้ว เออ หุบขี้ไก่ เสร็จบัดนี้
ตีบ ตีบ ตีบ
เออ
ตีบ ตีบ ตีบ
เนาะ ไป โอเค ท่านลูกหลานเลย ทางสาวบุญก็ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเด้อ ที่เข้ามารับชมติดตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็มาอัปเดตอยู่ที่โรงเรียนบ้านของเฮาที่เมื่อก่อนนี่มีทั้งเคยมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเคยช่วยมาหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นพวกคืออันดาข้าวน้ำจำปาคือเคยแจกเนาะ พี่สิริวัลก็เคยแจกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าครั้งนี้ที่พี่เพิ่นให้สาวบุญลงมาถามนี่ สิเป็นประเภทแบบใดเนาะ แต่ว่ายังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางสาวบุญถ้าได้รายละเอียดอีกทีหนึ่งแหละ เฮาก็สิบอกทางอาจารย์เพิ่นได้นัดนักเรียนเนาะ ย่านบางคนก็บ่ฮู้ก็อยากขาดเรียนหลายกว่าโรงเรียนบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบบ่ค่อยใส่ใจเรื่องการเรียนปานใดเนาะ เพราะว่าบางทียากก็บ่อยากมาส่งลูก แล้วฝนตกก็บ่อยากมาส่งลูก เออ พักซะลูกเอ้ย หยุดซะ บ่ให้ลูกมาเนาะ บางคนก็บ่ได้นอนบ้าน เข้าไปนอน ออกไปนอนอยู่นาพุ้น ก็บ่อยากมาเนาะ ก็เลยแบบนักเรียนก็แบบมื้อบางคนก็พ่อแม่บ่มาส่งก็เลยบ่มา ก็สิมีบางครั้งบางคราวพ่อพี่น้องเอ้ย โดย จังใดก็ทางสาวบุญขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเด้อ อยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต โรงเรียนบ้านของสาวบุญเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องน้ำทรายก็เฮียนอยู่ในนี่เลยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี